ประชากรเกิดน้อยปัญหาใหญ่ของประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกนะครับคุณผู้ชมครับ จากผลการสำรวจนะครับของ Global Statistics นะครับที่ได้ดึงข้อมูลมาจาก ยู เอ็น พี ดี ตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึงปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ โดยประเทศไทยของเราเนี่ยอยู่ในอันดับที่ สาม ของโลกเลยนะครับที่มีอัตราการเกิดน้อยที่สุดนะครับรองลงมาจากเกาหลีใต้แล้วก็จีนครับ วันนี้นะครับสุขภาพคนไทยเราเลยมายื่นไมค์ถามชาวมหิดลศาลายากันนะครับว่าในอนาคตถ้าคุณได้มีโอกาสมีครอบครัว คุณเคยคิดอยากมีลูกหรือไม่ เพราะเหตุใด
เคยค่ะ เพราะว่าอยากมีลูกค่ะ อยากเลี้ยงใครสักคนหนึ่งเหมือนที่เราถูกเลี้ยงมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เคยค่ะ ก็อยากจะเลี้ยงเด็กสักคนหนึ่งให้โตมาแบบถ้ามีเด็กหน้าเหมือนเราสักคนหนึ่งก็คงจะน่ารักดีอะไรอย่างงี้ เลี้ยงแบบให้เขาเจอสังคมดีๆอะไรประมาณนี้ค่ะ
เอ่อรู้สึกว่ามันมีเรื่องของภาระที่ต้องรับผิดชอบค่อนข้างเยอะค่ะ ก็เลยทำให้ไม่อยากมีเนาะสภาพสังคมแวดล้อมณปัจจุบันค่ะ
เออไม่ไม่เคยครับ ไม่ ไม่มีตังค์ ตอนตอนนี้ตอนนี้ตังค์ตอนนี้ตังค์ afford ไม่ค่อยพอครับ
เคยค่ะ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าอยากมีตัวเองตอนเด็กอีกคนค่ะ
ไม่เคยครับเออเพราะเพราะว่าคิดว่าตัวเองไม่น่าจะเลี้ยงเด็กไหวครับ
ไม่เคยครับ ผมไม่ชอบเด็กครับ
อยากมีครับ อยากสร้างครอบครัวแบบอบอุ่นนะครับ แบบว่ามีลูกไว้วิ่งเล่นที่บ้าน
เอ่อมันภาระเยอะค่ะ ชีวิตเราอาจจะลำบากขึ้นเพราะว่าต้อง ต้องเลี้ยงลูกต้องมีคนที่ต้องคอยดูแล
เคยคิดว่าอยากจะมีครับ แต่ตอนนี้คิดว่าไม่มีดีกว่าครับผม เพราะว่าอ่าค่าใช้จ่ายครับ แล้วก็คิดว่าอยู่กับตัวเองน่าจะมีความสุขที่สุดครับ
อืมมีทั้งคิดว่าไม่เคยแล้วก็คิดว่าเคยอะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าการมีลูกคนหนึ่งเนี่ยมันจะต้องมีความพร้อมค่อนข้างเยอะ ต้องเตรียมความพร้อมเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับ การดูแลวิธีการดูแลให้เขามีคุณภาพนะแต่ถ้ารู้สึกว่าเรายังไม่มีความพร้อมก็คิดว่าอาจจะยังไม่เคย ไม่เคยคิดว่าจะมีก็ได้นะครับ
ไม่เคย เพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้มีหลานคนนึงแล้วก็ค่าใช้จ่ายมันก็เยอะแล้วก็เลี้ยงหลานก็เหมือนเลี้ยงลูกไปแล้วตอนนี้ก็เลยไม่ต้องมีของตัวเองก็ได้
ถามนักศึกษาวัยเรียนวัยผู้ใหญ่วัยทำงานกันไปแล้ว เราลองมาถามวัยเด็กนะครับ น้องๆหนูๆกันบ้างนะครับว่าแล้วน้องๆหนูๆล่ะ อยากจะมีน้องเพิ่มไหมอยากให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีลูกเพิ่มหรือเปล่า
อยากค่ะ เพราะว่า พี่ ดูแลเราเราก็อยากมีหน้าที่บ้างก็เลย ก็เลยอยากมีน้องไปดูแลน้องไม่ค่ะ เพราะว่าต้องใช้ค่าใช้จ่าย ค่าเรียนแล้วก็ค่า ของอีกเยอะค่ะ
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือความคิดเห็นส่วนหนึ่งของชาวมหิดลศาลายาครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ อยากมีลูกหรือไม่อยากมีลูก คอมเมนต์บอกกันมาได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ และเตรียมพบกับรายงานสุขภาพคนไทยเล่มใหม่เล่มปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ในเรื่องพิเศษประจำฉบับนะครับ ที่เรามาในหัวข้อ Move on ทำใจแล้วก้าวไปข้างหน้า เกิดน้อยกู่ไม่กลับต้องปรับและรับมืออย่างไรนะครับ เตรียมอ่านได้เร็วๆนี้ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แน่นอนครับ